สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนิวค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะฟังเรื่องราวของนิวนั้น ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ ให้นิวด้วยนะคะ นิวมีเรื่องราวดีๆ เรื่องเล่าสนุกๆ ที่อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อน ที่นิวยังเรียนอยู่ที่มหาลัย ชีวิตช่วงนั้นของนิว คืออิสระมากๆ สนุกจนแทบไม่ต้องคิดอะไร เรียนเล่นปะปนกันไป มีครั้งหนึ่งที่นิวเองยังจำไม่เคยลืม ตอนนิวยังเรียนอยู่นั้น นิวยังไม่รู้จักคำว่าเสร็จแล้ว หรือทำการบ้านทุกวัน เป็นยังไงไม่รู้ค่ะ นิวเป็นคนที่เรียบร้อยมากคนหนึ่ง นิวไม่ดื่ม ไม่เที่ยวค่ะ วันๆก็มีแต่เรียน เรียน เสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านไปหาแม่ นิวเรียนอยู่กรุงเทพค่ะ ส่วนบ้านของนิวเองอยู่โคราช นั่งรถสามชั่วโมงก็ถึง ปีนั้นเป็นปีสุดท้ายของนิว ที่นิวจะเรียนจบค่ะทุกคน แต่ก่อนที่จะจบนั้นก็ต้องมีไปฝึกงานค่ะ ตอนนั้นนิวเองก็จำได้แม่นมาก ว่าเพื่อนๆในห้องพากันหาโรงแรม หรือที่ฝึกงานกันให้วุ่น และนิวเองก็ยังหาไม่ได้ คิดหนักมากค่ะทุกคน นิวก็เลยตัดสินใจไปเล่าให้แม่ฟัง ซึ่งแม่นิวเองก็ช่วยนิวคิดค่ะ จนมาจบที่ภาคใต้ แม่จะให้นิวไปอยู่กับป้า ซึ่งเป็นพี่สาวของแม่นิวเอง แม่จะให้นิวไปอยู่กับป้าที่ใต้ แม่เล่าให้นิวฟังว่า ป้าแกแต่งงานกับฝรั่งเยอรมัน พอแฟนของป้าเกษียณ ป้าเลยย้ายมาอยู่ที่เมืองไทย พากันมาซื้อบ้านอยู่ที่ภูเก็ต บาบา แม่เล่ายาวมากค่ะ นิวขอเล่าคร่าวๆนะคะ โอเค นิวตัดสินใจ ตกลงคือไปอยู่กับป้าแน่นอน ใต้ก็ใต้วะ นิวบอกตัวเอง อีกสองอาทิตย์ นิวต้องเดินทางแล้ว นิวก็เริ่มเตรียมกระเป๋าค่ะ ของที่นิวเตรียมเอาไว้ เยอะมากๆ จนป้าโทรมาบอกว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมาเยอะ เอาแค่เสื้อผ้ามานิดๆหน่อยๆก็พอ เมื่อวันที่นิวเดินทางก็มาถึงค่ะ นิวนั่งรถทัวร์ไปนะคะทุกคน ป้าก็บอกว่าป้าจะจ่ายค่าเครื่องให้ แต่นิวไม่เอาค่ะ เพราะนิวไม่เคยขึ้นเครื่องเลย นิวกลัวค่ะทุกคน นิวนั่งรถไปจนถึงขนส่ง ก็มีแฟนของป้ามาคอยรับนิว แฟนของป้าเขาชื่อสเตฟาน ซึ่งป้าเองก็ได้ส่งรูปให้นิวดู และให้เบอร์โทรติดต่อกัน คือจริงๆแล้ว นิวกับแฟนป้าคนนี้ เรายังไม่เคยเจอกันเลยนะคะ เพราะก่อนหน้านั้น ป้ามีสามี ซึ่งเป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน ซึ่งถ้าจำไม่ผิด แฟนเก่าของป้าน่าจะอยู่เมกาค่ะ นิวเคยเจอแต่คนเก่า แต่แฟนคนนี้ คนปัจจุบันของป้า นิวยังไม่เคยเจอเลยค่ะ อยากเรียกว่าลุงนะคะ แต่นิวไม่ชินค่ะ นิวขอแทนชื่อสเตฟานว่าเขานะคะ เขาจอดรถรอนิว อยู่ไม่ไกลจากจุดที่นิวลงรถ เมื่อเราได้เจอกันแล้ว นิวก็นั่งรถกลับมากับเขาสองคน สเตฟานเขาคุยสนุกมากค่ะ เขาบอกกับนิวว่าป้าไม่ได้มารับเพราะติดงาน เลยให้เขามาแทน พอรถวิ่งไปถึงที่บ้าน นิวก็ขนของไปเก็บตามที่สเตฟานเขาบอก อยากจะบอกว่าบ้านของป้าและสเตฟานหลังใหญ่มากๆค่ะทุกคน วิวสวยมาก ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ มีสวนทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เมื่อนิวถึงห้องของตัวเอง ก็หลับสลบไปเลย ตื่นมาอีกที ก็ตอนที่สเตฟานมาปลุกไปทานข้าว แต่ป้าก็ยังไม่กลับบ้านนะคะ แรกๆ นิวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของป้า จนบ่อยเข้าบ่อยเข้า นิวเริ่มสังเกตเห็นได้ว่า ป้าออกไปข้างนอกบ่อยมาก ป้าออกไปคนเดียว ส่วนสเตฟานก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับการจัดสวนที่บ้านของเขา เขาเป็นคนค่อนข้างรักสันโดษค่ะ นิวอยู่ที่นี่ได้สักประมาณหนึ่งเดือน จนนิวชินแล้วค่ะ กับการที่ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ได้พูดคุยกับป้า เจอป้าแทบนับครั้งได้ ช่วงนี้นิวเองก็ทำงานหนักมากค่ะ แขกที่โรงแรมก็เริ่มเยอะ เพราะเป็นหน้า high season พักนี้นิวจะมีโอทีทำแทบทุกวัน มีเบรกมาพักบ้าง สองสาม ชั่วโมง อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วค่อยกลับเข้าไปทำงานต่อ วันนั้นนิวคงเหนื่อยมากค่ะทุกคน พอกลับมาถึงบ้านประมาณหกโมงเย็น นิวก็หลับสลบไป จนสเตฟานเข้ามาปลุกไปทานข้าวเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ตอนนิวหลับไป นิวแทบไม่รู้สึกตัวเลย ว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง นิวคงเหนื่อยจริงๆค่ะ นิวลืมตาขึ้นมา ก็พบว่าสเตฟานเขายืนทำหน้าตกใจอยู่ นิวก็ได้แต่ถามเขาไปว่า มีอะไรเหรอคะ นู่นนี่นั่นอยู่ครู่หนึ่ง แต่เขาก็เก็บอาการได้เก่งมากค่ะ ตามสไตล์ฝรั่ง นิวมองมาที่ตัวเอง ฮัลโหลทุกคน นิวทำไปได้ยังไงคะ นอนไปกับสภาพแบบนั้น มีแค่ผ้าบาง ซีทู ที่ปิดเอาไว้ เหมือนผ้าม่านที่บางพลิ้ว ปลิวไหวไปมาตามลม นิวเองจำได้แค่ว่า อากาศวันนั้น ข้างนอกบ้านคือร้อนมากๆ ร้อนจนแทบตับแลบ และบวกกับความเหนื่อย เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้ ในตอนนี้ ทุกคนลองนึกภาพตามนิวนะคะ ขอเน้นว่า ผ้าบางๆ ซีทู บางๆ แค่นั้น แค่นั้นจริงๆค่ะทุกคน และหุ่นของนิว เอ วี ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แซด อะไรประมาณนั้น เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะคะ พอนึกออกกันบ้างไหมเอ่ย แบบนั้นเลยค่ะ ซึ่งสเตฟานก็คงคิดเหมือนกับใครหลายๆคน ถ้าเจอแบบนี้ นิวถามเขาว่า ป้ามาหรือยังคะ เขาก็ตอบว่า ป้ายังไม่กลับอีกตามเคย เขาตัดบทไปว่า ไปกินข้าวกันเถอะ หิวแล้ว นิวก็บอกเขาว่าเดี๋ยวตามไปค่ะ ขอล้างหน้าล้างตาก่อน พอนิวมาถึงโต๊ะกินข้าว เราก็นั่งกินข้าวกันตามปกติ เย็นนี้ สเตฟานเขาทำสเต็กเนื้อ ซึ่งทานคู่กับไวน์แดง ปกติแล้ว อาหารมื้อเย็น สเตฟานเขาก็จะทานแบบนี้อยู่เป็นประจำ ส่วนนิวก็ทานแค่สเต็กอย่างเดียว แต่วันนี้นิวเกิดอยากลองชิมไวน์แดงดู พอนิวได้ลิ้มลองแล้ว อืม มิน่าล่ะ ทำไมคนมีตังเขาถึงชอบ มันหอมและอร่อยมากๆ สเตฟานยก นิวยกสลับกัน จนนิวเริ่มไม่ไหว เลยย้ายจากโต๊ะอาหาร เพื่อเดินไปที่ห้อง เดินเซเลยค่ะทีนี้ สเตฟานมาช่วย จนเดินไปถึงห้องค่ะ จากนั้นไม่รู้อะไรต่อมีอะไร ถาโถมเข้ามาหานิว นิวปล่อยชิลเต็มที่ค่ะ ไม่ขัดเลย มานึกถึงตอนนี้ นิวทำมันลงไปได้ยังไง แล้วสเตฟานเขาสุดมากค่ะทุกคน นิวไม่เคยลืมเลยค่ะ กว่านิวจะฝึกงานจบ เราก็เล่นกันแทบทุกวัน ท่าทางสะดวก